Anime desk, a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 nime desk.
ก็โอเคครับสวัสดีครับผมพี่ RB นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอนิเมะแนวฮาเร็มทั้งหมดสี่เรื่องนะครับผมซึ่งทั้งสี่เรื่องที่ผมคัดมานี้คือเด็ดๆทั้งนั้นเลยทำไมต้องสี่นั่นคือคำถามทำไมต้องสี่สาเหตุที่ผมคัดมาแค่สี่เรื่องก็เพราะว่าเรื่องอื่นๆมันไม่เด็ดพอเท่ากับสี่เรื่องนี้นั่นเองครับผมเรื่องอื่นๆมันจะเป็นแนวแบบฮาเร็มแบบดาดๆทั่วไปประมาณนั้นก็เลยคัดมาแต่เด็ดๆสี่เรื่องนี้เท่านั้นอ่าโอเคงั้นก็เชิญรับชมได้เลยครับผมมาที่เรื่องแรกนะครับผมกับ High School dxd นะครับเรื่องย่อเฮียวโดอิเซเด็กหนุ่มม.ปลายปีสองที่ใจร้อนและลามกได้ถูกฆ่าโดยหญิงสาวที่เขาหลงรักนามว่ายูมะระหว่างที่เขากำลังออกเดทครั้งแรกโดยที่ไม่รู้ว่ายูมะนั้นเป็นพวกเทวดาตกสวรรค์อิเซได้ถูกคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในฐานะปีศาจลูกสมุนของลีอัตเกรโมรีปีศาจสาวชั้นสูงซึ่งเป็นรุ่นพี่ของอิเซเนื่องจากสามารถเลื่อนระดับของปีศาจได้ทำให้เขาตั้งใจหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นราชาฮาเร็มให้ได้นั่นเองเขาได้รู้จักกับสมาชิกคนอื่นในชมรมและต้องต่อกรกับเรื่องวุ่นวายต่างๆโลกของปีศาจและโลกของเทวดาตกสวรรค์ตัวละครก็จะมีเฮียวโดเอเซหนุ่มม.ปลายสุดหื่นกามของเราที่กลายเป็นลูกสมุนของลีอาเกรโมรีปีศาจสาวผมสีแดงและคือรื่นะ คือรื่อนะเออซึ่งในเรื่องก็จะมีตัวละครอีกเยอะแยะเลยครับผมซึ่งผมจะไม่แนะนำในคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ High School dxd เลยคือถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ยนะเกรงว่าคลิปมันจะยาวเปล่าๆครับผมเอาเป็นว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะแนวฮาเร็มแฟนตาซีแล้วก็ต่อสู้ซึ่งพระเอกอย่างอิเซเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันดูสนุกด้วยตรงที่นิสัยของมันเนี่ยหื่นกามแล้วก็มีฉากจับหนุ่มน้มโคตรบ่อยเลยนะแต่บอกไว้ก่อนนะถ้าตัวพระเอกเนี่ยไม่มีนิสัยแบบนี้มันจะกลายเป็นเพียงแค่อนิเมะแนวฮาเร็มแฟนตาซีต่อสู้ธรรมดาเลยอ่ะจัดดาดเลยอ่ะไม่สนุกเลยอ่ะต้องลองหามาชมครับผมซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะหาดูได้แล้วแบบถูกลิขสิทธิ์นะเพราะว่า Netflix เอาออกไปแล้วนะครับผมแต่ภาคสี่นี่ไม่นับนะไม่ไหวจริงภาคสี่นี่ไม่ไหวจริงเลยเรื่องที่สอง To Love Ru อนิเมะที่พระเอกเป็นนักลื่นล้มในตำนานนั่นเองถ้าใครได้ดูเนี่ยต้องรู้นะเรื่องย่อยูกิริโตะเด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาธรรมดาธรรมดาที่ไหนล่ะ เอาใหม่ใหม่เรื่องย่อยูกิริโตะเด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาธรรมดาที่หลงรักเด็กสาวที่มีชื่อว่าไซเลนจิฮารุนะที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันอยู่มาวันหนึ่งชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าระหว่างที่เขาอาบน้ำอยู่นั้นก็มีเด็กสาวคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำของเขาเธอมีชื่อว่าลาล่าสตาลินเดวิลลุกและเธอยังบอกกับเขาอีกว่าเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวเดวิลลุกเพราะว่าคนร้ายตามล่าเธอแต่แท้จริงแล้วนั้นเธอหนีออกมาจากบ้านเพราะว่าเธอไม่ต้องการดูคู่แต่งงานของเธอและก็มีบริการของเธอพากลับไปวันต่อมาริโตะบังเอิญพบกับฮารุนะระหว่างทางที่จะไปโรงเรียนและเขาต้องการที่จะสารภาพรักกับเธอเมื่อตะโกนออกไปว่าได้โปรดมาคบกับผมเถอะครับกลับกลายเป็นว่าลาล่ามายืนอยู่ตรงหน้าริโตะแทนด้วยความเข้าใจผิดทำให้ริโตะกลายเป็นคู่หมั้นของลาล่าไปโดยปริยายแต่ถ้าเขาไม่สามารถดูแลเธอได้พ่อของลาล่าซึ่งเป็นผู้ปกครองจักรวาลจะทำลายดาวโลกทิ้งซะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับผม fan service เนื้อนมไข่อย่างเดียวฮะแค่นั้นแหละจำแค่นั้นเลยอ่าเนื้อเรื่องมันแบบว่ามัน เน้น service อ่ะอ่าแค่นั้นแหละอ่าไม่มีอะไรไว้พูดแล้วพูดแค่นี้เลยสั้นๆง่ายๆเรื่องต่อมาเรื่องที่สามก็ล้างแค้นของผู้กล้าสายฮิวต้องบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสิบแปดบวกนิดนึงนะครับผมทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยก็ค่อนข้างที่จะสิบแปดบวกนิดนึงนะครับอ่า เรื่องย่อมาอยู่ว่าหนุ่มน้อยเคียวผู้ปลุกพลังความสามารถในฐานะผู้กล้าแห่งการรักษากับถูกเหล่าผู้กล้าคนอื่นเอาหน้าและรังแกในฐานะนักรักษาผู้ไม่มีพลังในการต่อสู้ทว่าวันหนึ่งเคียวก็ได้สติและทราบถึงความจริงของการรักษาเขาจึงตั้งปณิธานว่าจะรักษาโลกใบนี้ทั้งใบและเริ่มใหม่จากเมื่อสี่ปีก่อนและรอเวลาจะเอาคืนเหล่าผู้กล้าอย่างสาสมโดยการ โดยในเรื่องก็ไม่มีอะไรมากครับผมคือพระเอกเนี่ยต้องการที่จะแก้แค้นเหล่าผู้กล้าที่กระทำชำเราเขาในไทม์ไลน์ที่แล้วอ่าต้องไปดูเองครับผมผมไม่อยากพูดเยอะโดยพระเอกเนี่ยจะแก้แค้นด้วยการ นั่นแหละดูภาพเอาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็นึกออกเองแหละเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ตอนนี้กำลังฉายอยู่เลยซีซั่นสองนั่นคือเรื่องรัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาวหนึ่งร้อยคนผมบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะฮาเร็มที่มีความ comedy สูงมากมีความกาวมีความล้อเลียนนู่นนั่นนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากสำหรับอนิเมะแนวฮาเร็มแบบนี้นะมันไม่มีที่ไหนอะที่แบบอย่างเงี้ยที่ผมเคยดูมาทั้งหมดอะมันไม่มีนะเป็นฮาเร็มแต่ว่าติดตลกติดล้อเลียนเรื่องคนอื่นเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี่อ่าเรื่องย่อเรนทาโร่พระเอกของเราก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้อกหักมาหนึ่งร้อยครั้งจึงตั้งใจว่าพอเข้าม.ปลายแล้วเขาต้องหาแฟนคนแรกให้ได้แต่เทพเจ้าแห่งความรักที่ปรากฏตัวขึ้นดันให้พรว่าพอเข้าม.ปลายแล้วจะได้เจอเนื้อคู่หนึ่งร้อยคนและถ้าหากไม่สามารถครองรักกับพวกเธอคนไหนได้คนนั้นจะต้องตายเขาจึงสาบานว่าจะไม่ให้ใครผิดหวังเป็นอันขาดและนี่คืออนิเมะแนว comedy ที่ไม่เหมือนใครบอกไว้ก่อนนะครับผมอ่าแค่เรื่องย่อนี่ก็กินขาดแล้วนะฮะเป็นฮาเร็มแบบแปลกอะติดกาวๆอะที่ผมดูมานะซึ่งความกาวความตลกของมันเนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องสนุกคือทำให้คนเนี่ยไม่ไปโฟกัสเรื่องของทางเพศอ่าไปโฟกัสเรื่องของความตลกความนู่นความนั่นทำนี่แต่พระเอกตรงนี้บอกเลยนะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากขนาดมีแฟนเยอะขนาดนี้เนี่ยซึ่งในมังงะนะครับผมตอนนี้เนี่ยพระเอกมีสามสิบกว่าคนไปแล้วนะครับผมเยอะจัดดูแลยังไงวะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมที่ผมแนะนำให้พวกคุณทั้งสี่เรื่องซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็มีจุดเด่นของแต่ละเรื่องนั้นแตกต่างกันไปนะครับผมอ่าโดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายอ่ะอันนี้ชอบมากผมชอบจริงโดยความกาวโดยความอะไรของมันอ่ะมันไม่แตะเรื่องสิบแปดบวกไงอันนั้นผมไม่ไหวเลยอันนี้จินตนาการเองอะผมพูดถึงอะไรอะพูดในนี้ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโดนแบนนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าสำหรับแนวฮาเร็มเนี่ยมันจะเป็นแนวที่เอาไว้ดูบันเทิงบันเทิงนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอ่าผมบอกแค่นี้แล้วกันพูดแค่นี้เลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้รวมไปถึงสมัคร YouTube Membership แล้วก็รวมไปถึงกดได้ที่ Super Thanks แล้วก็ถ้าใครชอบสามารถเข้าชุมชน Discord ของช่องเราได้เลยนะครับ
โอเคก็ see you again next video แล้วครับผมแล้วเจอกันครับไหนคิดไปแล้วเจอกันเย้ เฮ้ ว้าว